สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชันนะครับ หรือว่าพลัมที่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตครับผม ห้องนี้อยู่ชั้น สามสิบสอง นะครับ เป็นห้อง type ยี่สิบหก ตาราง ซึ่งเป็นห้องวิวฝั่งแดดเช้าครับ ห้องวิวฝั่งนี้จะค่อนข้างหายากมากๆครับผม แล้วก็ห้องเดิมทีเนี่ยเจ้าของซื้อมาเพื่ออยู่เองครับผมก็จะตกแต่งค่อนข้างสวยเลยอ่ามาดูตัวโซฟาครับ เจ้าของใช้เป็นโซฟาเป็นไซส์สามที่นั่งนะครับ ก็คือเรียกว่าสามารถนอนเหยียดตัวได้แบบได้ยาวๆเต็มพื้นที่ได้เลยครับผม แล้วก็จะมีตู้เย็นแบบไซส์สองประตูนะครับ ไมโครเวฟ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวครับผม ตรงระเบียงจะมีเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าครับผม แล้วก็วิวฝั่งนี้จะเป็นวิวแดดช่วง ช่วงเช้า วิวฝั่งนี้หายากมากๆครับ แล้วก็ราคาก็จะสูงด้วย ตัว ทีวีนะครับจะเป็นทีวีของ Samsung ไซส์ สี่สิบ นิ้วครับ พร้อมกับชั้นวางทีวี แล้วก็ตัวผ้าม่านต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างดีเลย ผ้าม่านเป็นม่านโปร่งสองชั้นนะครับ ติดตั้งสวยงามมากๆครับผม โต๊ะทานข้าวบวกกับเก้าอี้สองตัว ห้องนอนความพิเศษของห้องนี้คือตัว ตู้เสื้อผ้าครับจะหันออกมาทางห้องนั่งเล่น ปกติถ้าเป็นห้องอื่นเนี่ยตู้เสื้อผ้าจะหันไปทางที่นอนครับ ตู้เสื้อผ้าจะเป็นตู้สูงชนฝ้านะครับ เป็นประตูบานสไลด์ครับผม แล้วก็มีกระจกในตัว ตัวนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งก็จะ โต๊ะเครื่องแป้งครับผม แล้วก็จะมี โต๊ะทำงานครับผม โต๊ะทำงานแต่ว่าไม่ได้มีเก้าอี้ให้นะครับ พร้อมกับฟูกนอนไซส์ห้าฟุตตามนี้เลยครับผม ผ้าม่านก็สวยหรูอย่างดีมาก ที่นอนสามารถขยับหัวเตียงได้นะครับ แล้วแต่เราจะชอบเลยว่าเราจะหันไปทางไหน ถัดมาห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่จะพิเศษคือห้องน้ำในโครงการนะครับ จะไม่ได้มีฉากกั้นอาบน้ำให้ แต่ว่าห้องนี้เจ้าของติดฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มนะครับผม เนี่ยสวยงามมากครับ น่าอยู่มากๆ ห้องนี้ปล่อยเช่าที่ แปดพัน บาทนะครับ ให้ full option แบบนี้เลยครับผมถ้าสนใจอยากจะนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับผม